อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งตรงนี้เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร และก่อนไปดูคลิปสนุกๆ ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับ
สวัสดีครับน้องๆเจอกันกับพี่ไบค์อีกแล้วนะครับใน channel PonyTHShop Channel ที่จะพาคุณน้องๆไปรู้จักกับของเล่นได้มากขึ้นกับพี่ไบค์คนเดิม วันนี้นะคะพี่ไบค์มีหนุ่มสองหนุ่มสุดหล่อสุดเท่จากการ์ตูนเรื่องดังอย่างดาบพิฆาตอสูรหรือว่าคิเมสึโนะไยบะมารีวิวให้ดูกันถึง สอง รุ่นนะฮะก็คือน้องนี่เลยอิโนสุเกะนะฮะในรุ่นของ เอส พี เอ็ม นะครับแล้วก็ตัวนี้เลยพี่เรนนะฮะเรนโงคุเคียวจูโร่นะครับจากลาย Vibration Star ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นของคนละลายกันนะครับ แต่ว่าพอดีได้มาพร้อมกันก็เลยเดี๋ยวจะเอามารีวิวพร้อมกัน เดี๋ยวใครดูแล้วใครรู้สึกว่าคนไหนหล่อแซ่บกว่ากัน คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยครับ มาเริ่มกันที่ เอส พี เอ็ม นะครับ ตัวอิโนสุเกะก่อนเลย ตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อเซกานะครับ ก็จะเป็นลายที่ทำออกมาทั้งทันจิโร่ เนซึโกะตัวรุ่นนี้ก็สวยนะครับ เซนิสึก็มีนะครับ แต่ว่าวันนี้จะมารีวิวอิโนสุเกะก่อน ซึ่งบอกเลยว่าน้ำหนักดีมาก คือน้ำหนักหนักมากๆเลยนะครับ ฟลุปโอ้โห แน่นมากแล้วก็หนักมากนะครับ จริงๆ ข้างหลังเนี่ยเขาจะมีวิธีการประกอบอยู่ ซึ่งความพิเศษของรุ่นนี้ที่แตกต่างจากรุ่นอื่นๆ ก็คือว่าเขามีหน้ามาให้เปลี่ยนสองแบบนะครับ ยังไงมาดูกัน ชึบอ่าเทออกมาเลยนะ โอ้ย ตัวใหญ่นี่นะ ชิ้นส่วนมีหลายอันมากเลยนะครับ จะมีเป็นฐานตั้งนะครับปึ๊บฐานตั้งก็ใหญ่อยู่นะนะครับ แล้วก็จะมีดาบ อันนี้จะไซส์ใหญ่กว่าตัว Banpresto ที่พี่ไบค์เคยรีวิวไปแล้วนะ ชิ้นส่วนแรกนะครับจะเป็นส่วนของกางเกงขาเอวนะครับ อันนี้ก็จะมีแบบว่าเขาเรียกว่าเหมือนเป็นขนขนหมูป่านะครับ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับจะเป็นส่วนตัวกับหัวนะครับ ซึ่งตัวหัวอันนี้เขาจะใส่มาเป็นเวอร์ชั่นของหมูป่านะครับ ซึ่ง detail ของหัวหมูป่าโอ้โหทำมาดีมากๆเลยนะเห็นไหมการไล่สีของขนนะครับ การทำ texture ของขนคือสวยมากๆเลย ไม่ต้องแปลกใจช่วงนี้พี่ไบร์ทนิ้วลอกนะครับดูสินิ้วลอกหมดเลยนี่นะครับโอ้โหทำมาตาก็สวยมาก แล้วเราก็ประกอบเข้าไปเลยแบบนี้นะครับปึ๊บอ่าให้แน่นนะครับ ชิ้นส่วนต่อมาจะเป็นชิ้นส่วนหัวนะครับ ซึ่งเป็นหัวของอิโนสุเกะเวอร์ชันไม่ได้ใส่หน้ากาก การ paint หน้าเรียกได้ว่าโอ้ละเอียดอยู่เหมือนกันนะดูสิการไล่สีผมสวยมากๆเลยนะครับ และชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับก็คือชิ้นส่วนของดาบนั่นเองครับ ซึ่งตัวดาบนะครับโอ้โหทำรายละเอียดในเรื่องของลักษณะดาบของอิโนสุเกะได้แบบว่าละเอียดมากจริงๆ ตอนนี้กำลังเกิดความงงในการใส่ดาบนะครับ เพราะว่าอิโนสุเกะถือดาบไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ หรือเขาถืออ๋อเขาหักมือขึ้นบนไงเออเออเออพี่ใบพี่ใบเบอร์เองนะครับ <laughs> นี่ไงใส่ออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วโอ้โหทรงเท่มากๆเลยนะครับ แล้วก็หัวเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้เราก็ดึงเลยว้ายหัวขาดนี่มาเป็นน้องอิโนสุเกะสุดหล่อแบบนี้ นี่ดูความหล่อของน้องซะก่อนอายา เท่มาก ตัวต่อมานะครับกับนี่เลยตัวเรนโงคุเคียวจูโร่นะครับ อันนี้จะเป็นลายของ Vibration Star นะครับ นี่เท่มาก ลายนี้จะมีตัวทันจิโร่ด้วยนะครับ ซึ่งเขาจะมีสี sepia กับสีปกตินะครับ อันนี้สี original นะครับปึ๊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 บแกะออกมาเลยนะครับ โอ้หนักเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยชิ้นส่วนแยกออกมาเป็นสองซองนะครับสองเซต โอ้ตัวใหญ่เหมือนกัน อันนี้ต้องซองแบบนี้ต้องตัดนะครับ ฐานตั้งใหญ่เหมือนของอิโนสเกะเลยนะครับ อันนี้มีดาบอ่ะวิธีการแพ็คดาบเขาดีมากๆเลยนะครับ ก็คือเขาใส่กระดาษแข็งมาด้วยนะครับ เพื่อกันดาบหัก และดาบของรุ่นนี้ไม่เบี้ยวนะครับ เหมือนอ่ารุ่นที่มันเป็นของ Banpresto ที่ที่เป็นกล่องแบบไซส์ปกติอ่ะอันนั้นอ่ะเห็นเจอปัญหาดาบเบี้ยวกันนะครับ อันนี้ดาบไม่เบี้ยวนะจ๊ะ อ่า ชิ้นส่วนนะครับ ก็จะมีชิ้นส่วนล่างนะครับ จะเป็นขาจนถึงเอวนะครับ เราก็ประกอบเลย อ่า เขาจะมีเดือย เดือยเล็กเดือยใหญ่ เราหาก่อนอันไหนเดือยเล็กอันไหนเดือยใหญ่อะ ส่วนตัวนะครับ เป็นส่วนตัวนะ อันนี้ไม่เป็นสาธารณะ เป็นส่วนตัว <laughs> เล่นมุกอะไรอ่ะ อ่าได้แล้วนะครับ เขาจะมีล็อกของเขานะครับ แล้วก็ตัวปลอกดาบนะ คือตรงสวยนะครับ แบบนี้ และชิ้นส่วนสุดท้ายนะครับ ที่ไม่ใช่ดาบนะ คือชิ้นส่วนของหัวนั่นเองนะครับ ประกอบใส่หัวเข้าไปเลย อืมทีนี้ดาบนะครับ เราต้องค่อยๆแกะนะครับ เขาอุตส่าห์แพ็คมาดีแล้ว เราก็ต้องแกะแบบดีๆนะครับ ไม่งั้นอาจจะหักได้นะครับ คือจะบอกว่ารายละเอียดดาบคือแบบดีงามมากนะครับ ถึงจะอันเล็กแค่นี้นะครับ แต่ว่ารายละเอียดนะครับ ของทั้งลาย paint นะครับ ตัวหนังสือคือมีความแบบเป๊ะเหมือนกับตัวขนาดจริงเลยเหมือนแบบเหมือนของขนาดหนึ่งต่อหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะมีเวอร์ชันที่เป็น พาร์พิคามาด้วยนะฮะเดี๋ยวถ้ามาแล้วจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> แต่เนี้ยคือเป็นอันเล็กที่แบบสวยมากอะ่ะน่ะเราก็ใส่นะครับ ดาบมาเลยนะครับ ที่เขียวชูโร่เขียวชูโร่นะครับชึบเรียบร้อยแล้ว โอ้โหเท่มากนะครับอ่ะให้ดูด้านหลังก่อนนี่เป็นแบบผ้าสยายออกมาด้านหลังแบบนี้นะครับ โมนานะครับสวยมากแล้วก็ลาย paint หน้านะ บอกเลยว่าเป๊ะมากๆด้วยนะครับ คือสวยมากการลงสีผม หรือการไล่สีที่ผ้าคลุมนะครับ มีความเป๊ะมีความแบบรายละเอียดคือดีงามมากๆเลยนะครับเซตนี้แล้วบอกเลยว่าราคารู้สึกจะไม่สูงมากด้วยนะณณจุดที่ซื้อนะ แต่ณจุดตอนนี้ไม่รู้ณจุดตอนที่น้องๆมาดูไม่รู้ว่ามันจะแพงขึ้นหรือเปล่า ซึ่งส่วนใหญ่แล้วอะ figure ของพี่เรนโงคุเนี่ยแพงขึ้นทุกเวอร์ชันเลยนะครับ อันนี้ให้ดู detail ของเสื้อรายละเอียดนะครับ ของการทำ texture ของผ้านะครับ มีความรายละเอียดมากๆเลยชิฟนี่โอ้โห อ่ะมองกล้องนิดนึงมองกล้องนิดนึงโอ้โห อุไม อร่อย
ปราณเพลิงกระบวนท่าที่หนึ่งอะไรก็ไม่รู้ใครรู้พิมพ์บอกหน่อย
โอ้โหพวังรวมกันแล้วสเกลดีงามมากๆเลยตั้งท่าแบบจะฟันตัวร้ายข้ามีความสุขเหลือเกินนี่มาฟันเอ็นมุนะ <laughs> เอาเป็นว่าน้องๆคิดว่าใครหล่อมากกว่ากันไม่ว่าจะเป็นอิโนสเกะหรือว่าพี่เคียวจูโร่ของเราก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้เลยนะครับส่วนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และยังมีคลิปสนุกอื่นๆให้ดูอีกมากมายอย่าลืมกดดูกดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะครับและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย